วันนี้มาพบกับน้องปุ้มปุ้ยเช่นเคยนะคะ ที่ทรงพลรวมยนต์ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ รถเก๋งเราก็มีนะอ่าวันนี้น้องปุ้ยมีรถเข้ามาอีกหนึ่งคัน น้องปุ้ยจะมานำเสนอนะคะ นี่ Toyota Hilux Vigo เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี นะคะ คุณลูกค้า มาพร้อมกระจังหน้าเดิมๆ ตัวระบายอากาศเลยนะคะ นี่สวยๆ ไฟเดิมโรงงานนะคะ คุณลูกค้า มีไฟตัดหมอกให้มาหนึ่งคู่ นี่ ตัวเด็ดเลย เปลี่ยนเป็นยาง บี เอฟ ให้นะคะ คุณลูกค้า นี่จัดทรงแบบดุดันดุดันเลย นี่ โลโก้เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี นะคะ มือจับโครเมียมเลยนะคะ มีพร้อมบันไดเดิมๆโรงงานมาเลย ทางปุ้ยนี่ แต่งชุดสายลุยเลยนะคะ ใครที่ชอบขึ้นเขาไปป่าหรืออะไรนี่มาจัดได้เลยนะคะ นี่ปุ้ยแต่งให้สวยๆเลย มา มือจับด้านหลังนะคะ จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะ เป็นไฮลักซ์วีโก้ตัว G นะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าท่านใดสนใจ แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ที่เต็นท์ทรงพลแยกหนองเสือนะคะ เดี๋ยวน้องปุ้ยจะพาไปชมด้านในนะ อ่า ด้านใน เป็นเบาะหนังนะคะ คุณลูกค้าสวยๆ ปุ้ยทำสปารถมาเรียบร้อยนะคะ เก็บให้สะอาดเอี่ยม พร้อมไปลุยได้เลยนะคะ นี่ สวยๆนะคะ ไม่น้อยมาพร้อมกับวัดบูธหนึ่งตัวนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้า อ่าคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้โฟนะคะ คุณลูกค้า ท่านใดที่ชอบสายลุยๆ ไม่อยากเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ นี่ปุ้ยแนะนำเลย เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อ่า วันนี้น้องปุ้ยก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย